สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ มินพามาดูพระปรางสามยอดนะคะ ที่ลพบุรี หรือ พระกาฬ มินมาไหว้สักการะท่านด้วยนะคะ มีลิงเยอะแยะเลย แล้วตอนนี้มินยืนอยู่ที่ร้าน ข้าวนะคะ มี ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็ มีข้าวขาหมูด้วย ตอนนี้มินพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของจังหวัดลพบุรีก่อน นะคะ มินซึ่งมีโอกาสได้ มาที่นี่นะคะ ครั้งที่2แต่มินได้มีโอกาสมาดูใกล้ๆก็ตอนนี้นะคะ ตอนที่พา เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะตอนนี้สวยมากเลยนะคะ ลิงเยอะมาก แต่มินไม่ได้มีโอกาสเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมินเลยไม่เข้าไป พาเพื่อนๆมาดูเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามินค่อยพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันว่า มี อะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง แต่เข้าไปแล้วก็เข้าไปดูข้างในก็คงจะยังไม่ได้ค่ะน่าจะได้ดูแค่รอบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ดูแลอยู่ ก็มี เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะคะ ตึกใกล้ๆเนี้ย ก็ รู้สึกว่าเขาจะย้ายไปกันหมดแล้วนะคะ ก็มีเหลือไม่กี่ร้าน เพราะว่าลิง คลองหมดเลยค่ะ ลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ กลายเป็นตึกเก่าตึกร้างกันหมดแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามินจะมาแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดกัน แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูหลายๆที่ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างในลพบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ